สบายดีเนาะสบายดีเนาะสบายดีทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาอยู่กับเปเล่วิธีการเนาะวันนี้นี่ตื่นแต่ดึกเนาะไปหาเห็ดปวกได้อยู่ตลาดเนาะ <laughs> ได้ประมาณ อ่าห้าสิบพันเนาะส่ำนี้เนาะ ซื้อมาห้าสิบพันมื้อนี้สิมาเฮ็ดกินเนาะ อ่าเริ่มก็ สิมา ตอนนี้ก็จะเป็นการปอกตีนเนาะขั้นตอนทำอิฐเนาะหลังจากเอาเห็ดปวกมาแล้วก็จะปอกตีน ขูดเอาขี้ดินออกเนาะเพื่อ ก่อนที่จะไปล้างเนาะอืม นี่เลยเนาะด้วยความชำนาญเนาะประสบการณ์ร้อยปีเนาะในการหาเห็ดปวกอยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวจะมีสิมาเฮ็ดแกง ให้ทุกคนได้กินกันเนาะ อืม อ่ะไปเบิ่งต่อกันเลยเนาะขั้นตอนต่อไปคือการล้างเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นการล้างเนาะนี่เนาะ เทน้ำลงไปเนาะ นี่ ประมาณหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปเนาะสูตรล้างเห็ดปวก ให้ขี้ดินมันออกง่ายเนาะล้างง่ายเนาะนี่ใส่เกลือลงไปเลยเนาะทุกคน ใส่ไปหลายๆเลยก็ได้เนาะหรือว่าใส่น้อยๆก็ได้ ประมาณหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นเราก็แช่ไว้ประมาณยี่สิบห้า สามสิบนาทีเนาะแล้วก็จะมาขัดเอาขี้ดินออกเนาะนี่ใช้แปรงสีฟัน ขัดออกเลยก็ได้เนาะหรือว่าแช่ไปขี้ดินก็จะตกลงไปอีกเนาะหลังจากนั้นเราก็จะมา ค้างหม้อเนาะทุกคนเนาะนี่หม้อก็แกงก็ประมาณนี้เลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ตะไคร้เนาะอืมตะไคร้ทุบเนาะ หรือว่าหัวฉิงไคร้อะไรเนาะอืมใส่ลงไปเนาะ ต่อมา นี่เนาะต่อมาอ่าอันนี้เราจะใส่ซีนเข้าไปทำเนาะอืม ซีนงวนตัวนี้เนาะ สูตรของเราเนาะสูตรแกงเห็ดปวกของเราเนาะ ใส่ลงไป อืมหลังจากนั้นก็เป็นแป้งนัวเนาะอาอิโยโมโตะ มักหลายใส่หลายมักนัวหลายใส่หลายเนาะ นี่ใส่ไปเลยน้ำบวงหนึ่ง แช่งลงไป สูตรของเปเล่เองเด้อนี่เด้อ อ่าต่อมาก็จะเป็นเกลือเนาะเกลือนะเมื่อกี้ก็ใส่ไปหลายเติมนะค่อนข้างว่าจะเค็มแน่นอนเลยตอนนี้ใส่ไปอีกหนึ่งบวง บวงแกงนะบ่เป็นบวงบวงน้ำชาเนาะ นี่หลังจากนั้นเราก็จะใส่เห็ดปวกลงไปเนาะ เห็ดปวกเนี่ยโอ้เพื่อสิได้กินเนาะหนึ่งปีได้กินครั้งเดียวนะเห็ดปวกเรานะ บอกได้เลยว่าแซ่บเลียซอกเลย มันก็จะมุ่นๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเราดอกมันบานแล้วเนาะเห็ดปวกบ่งามปานใดเห็ดเห็ดปวกขาวเนาะนี่ก็ใส่หม้อลงไปเนาะอ่ามันจะบ่มีมักไส้เนาะเพราะว่าอยู่ตลาดมันบ่มีเนาะบ่มีมักไส้เนาะเสียดายเนาะรสชาติมันจะบ่ขมปานใดเนาะถ้ามีนี่คือคือโคตรแซ่บเลยเนาะยำกัดกินมักไส้แฮ่งแซ่บคักเลยนี่เราคนคนคนหน่อยนึงเนาะเพื่อให้มันเข้ากันเพื่อมันเข้มข้นเนาะนี่เราก็เบิ่งข้าวแตงโมไปนำเนาะอืมแบบว่าเบิ่งไปนำเลยมีซีนงัวนำเนาะนี่หลังจากนั้นก็เป็นอีตู้เนาะผักนางตู้เนาะใส่ลงไปเนาะหนึ่งกำเนาะนี่เลยกึ่มลงไปเนาะหม้อมันน้อยเนาะหลังจากนั้นเราจะใส่หมักเผ็ดลงไปเนาะอ่านี่เนาะใส่หมักเผ็ดลงไปหมักเผ็ดหล่อหมักเผ็ดหล่อนี่เนาะหนึ่งกำคือกันเนาะหมักเผ็ดหล่อเนาะใส่ลงไปหนึ่งกำพอดีเนาะใส่ลงไปดังจ้ำ <laughs> กินแกงเห็ดปวกแล้วก็คันมีผักใส่ใส่นี่แฮ่งแซ่บแล้วมันบ่มีเนาะอ่ากินแล้วก็กัดหมักเผ็ดหล่อตัวนี้ใส่นี่แบบสุดยอดเลยเนาะทุกคนเนาะแบบทั้งเผ็ดทั้งขมกลมกลืนกันเลยทีเดียวเนาะอ่าจากนั้นเราก็ท่าให้หม้อฟดเนาะปิดฝาไว้เนาะปิดฝาไว้ท่าให้หม้อฟดแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยได้เลยเนาะต่อไปเนาะ
ฟดแล้วเนาะทุกคนฟังเสียงฟังเสียง
นี่ ฟังเสียงฟังเสียงโอ้โห
โอ้โอ้มัวเลยกล้องมัวเลยเนาะถ่ายหน้าไปอีกนี่แกงเห็ดปวกของเรา
กองจนมัวเนาะทุกคนเนาะ แกงเห็ดปวกสูตรเปเล่วิธีการเนาะเนี่ยนี่คือวิธีการเฮ็ดเนาะ
ใกล้จะสุกแล้ว ไม่ได้ใส่ปลาแดกนะ ปกติจะใส่ปลาแดกกินบ่ได้เนาะ
แบบเครื่องบ่ครบปานใดก็แต่สามารถเฮ็ดให้กินแซ่บได้เนาะ
กินปลาแดกบ่ได้เป็นขี้กากสุกแล้วทุกคนตอนนี้ก็ตักใส่ถ้วยเนาะ
ต่อมาก็จะเป็นการจัดถ้วยเนาะนี่เนาะ ตักใส่ถ้วยเลยเนาะ
แบบ
นี่
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวหัวจีไข่เราบ่ได้สับเป็นเส้นน้อยเนาะจับออกไปเนาะ
จะตล
นี่หอมหวนกวนใจเลย
สิ่งที่รอคอยมานานหลายปี
ว้าย
เป็นปี
อดแล้วอดบ่ได้แล้วอดบ่ได้แล้ว
เอาชิ้นงัวมาแลกตอนนี้ก็คือสิบอกสุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแบบ
นี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ จะเริ่มกินกันแล้วเนาะ วิธีการกินให้แซ่บสำหรับสูตรของเปเล่วิธีการก็คือเนาะนี่เนาะอืม
สุดยอดเลยนะทุกคนเนาะ ใส่มือก่อน โอ้โอ้ฮ้อน
มันยังฮ้อนอยู่เนาะ <laughs> ตักใส่ถ้วยเนาะเออตักใส่ถ้วย แบบว่าสูตรนี้กินแซ่บหลายเนาะ กินมาแต่น้อยแบบว่ามักแฮงเนาะสูตรนี้เนาะ แบบว่าคนอื่นอยากเอาไปลองกินสูตรนี้ก็ได้คือกันเนาะ
เอาเห็ดหลายๆ
สูตรกินแกงเห็ดปวก แบบอร่อยอร่อยเลย
เห็ดได้ได้เห็ด
นี่เนาะสูตรกินแกงเห็ดปวกของข้าพเจ้านี่เอาข้าวใส่แล้ว แล้วก็น้ำแกงยาดใส่เลยเนาะ เอิ้นว่าจานข้าวเนาะ อืม กินคล้ายๆหมาเนาะบ่แต่ว่าบ่แม่นหมาเด้คนนี่แหละกินเนาะ <laughs>